โอ้ โหไม่โดน อุ้ยไม่ตาย เป็นไปได้ยังไง นี่ไง <laughs> หัวแตก หัวแตก <laughs> อุ้ยสะใจ นี่ไงนี่ไง <laughs> จะมาเล่นกับพี่เหรอ นี่ไงนี่ไง จุ๊บจุ๊บ ตึม <laughs> อุ้ยมัน ทำอะไรเนี่ย <laughs> ทักทาย ฮึบ โอ้ โห โอ้โหโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหวุ่นวายชิบเป่งเลย นี่ไง ไปแล้วโว้ย <laughs> ไปอยู่แล้ว เอาอีกไหมล่ะมาอีก มาอีกดิ หู หู นี่ไงเจอแอลลิเฮเตอร์ไปเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหัวแตกฟืบเฮ้ยเสียวเสียวเสียวลุ้นชิบหายเลย โอ้ นี่ไงเอ้า มาตอนไหนเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล test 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 สวัสดีครับอยู่กันในเกม CallOfDutyMobile กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์แต่งสำหรับตัวปืนสาย Marksman กระบอกใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในซีซั่นที่ 4 นี้นั่นก็คือ MK2 Carbine เอ๊ะหรือคาบายปะ <laughs> ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นปืนสาย Marksman ที่ damage จัดมากๆแล้วก็มีความแม่นยำสูงและแบบโอ้โหยิงโคตรเพลินอะบอกเลยว่ายิงเพลินจริงๆปืนกระบอกนี้เอาเป็นว่าพูดอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นภาพหรอกเดี๋ยวค่อยไปดูใน gameplay แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์แต่งสำหรับตัวปืน MK2 Carbine กันว่าจะต้องแต่งแบบไหนดีสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องแต่งยังไงในเบื้องต้นนะก็โอเคมาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยลำกล้องปืนผมจะใช้เป็น 18.0 Sport Barrel ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยกปืนขึ้นมาเล็งได้ไวขึ้นพานท้ายผมจะใช้เป็น Cartridge Strip ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการกระตุกตั้ง 35% ลดแรงดีดแนวนอนและที่สำคัญอันนี้เลยนะฟังไว้นะก็คือการลดการสั่นสะเทือนเมื่อหายใจถามว่ามันสำคัญยังไง คือปืนสาย sniper แล้วก็สาย Marksman เนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งเว้ยก็คือเวลาเรากดเล็งนานๆเนี่ยแล้วแบบไม่ได้ยิงอ่ะเป้ามันจะขยับเองก็คือตอนนั้นอ่ะเหมือนตัวละครเราหายใจอ่ะมันสมจริงนะ <laughs> บอกเลยคือเป้ามันจะขยับอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้เรายิงยากแต่อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยลดตรงจุดนั้นเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นทำให้เป้าเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันนิ่งขึ้นไม่ขยับแบบขยับมากจนเกินไปอ่ะตัวเนี้ยดีมากๆผมบอกเลย grip หลังผมจะใช้เป็น Granulate Grip Tape ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการกระตุก 25% เลเซอร์ก็มีตัวเดียวแต่ผมแนะนำว่าให้ใช้นะนั่นก็คือ OWC Laser Tactical ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่คือจะทำให้เราสามารถยกปืนขึ้นมาเล็งได้ไวขึ้นนั่นเองในส่วนของ perk นะอันนี้ ผมก็พูดยากว่ะอันนี้มันแล้วแต่สไตล์การเล่นของเพื่อนๆทุกคนกันแล้วกันนะอันนี้ก็ลองไปเลือกกันดูแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะใช้เป็นทำให้เกิดบาดแผลและตกเลือดนั่นก็คือ Wounding มั้งอ่านถูกว่าก็ไม่รู้ <laughs> ในส่วนของ perk สีแดงผมจะใช้เป็น Agility สีเขียวผมใช้เป็น Cold Blood สีน้ำเงินผมใช้เป็น Hardline โอเคมาได้เวลาแล้วเดี๋ยวลองเอาอุปกรณ์ที่ผมใช้แต่งในวันนี้เนี่ยไปลุยกันใน rank เลยดีกว่าไป โอ้ โห เดือดมาก นี่ไง นี่มาแล้วตัวเดิม <laughs> เจ้าเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ตายอีกแล้ว โอเค นี่ไงทำอะไรเพื่อนฉันอะ เอา โอเคเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ไม่โดน นี่ไงเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยเต็มเต็มหัวเลยนะเมื่อกี้ <laughs> แต่ไม่โดนเฉย เออ หัว ออกมา สักหน่อยสักนิด <laughs> ก็ยังดี ออกมาก็โดนอีกเอา ยังไง เอายังไง ปู ปู อุ้ย <laughs> โอ้มันยิงรถเลยว่ะ นี่ไง กิ้งมาทำไมจ๊ะ วางดักไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะต้องสไลด์มาฝั่งนู้นแน่นอน นี่ขาโผล่ขาโผล่ ฮึบ ยิงทะลุไม่ได้ซะด้วย นี่ <laughs> เอายังไง ยังไงพ่อคุณ คุณช่องนะ นี่ขาโผล่ <laughs> ไหน สองตัว ไหนวะ หัวไปสิ ขอบูซะหน่อยนะ รู้สึกทนไม่ไหว อีกต่อไปขอบูหน่อย นี่ไง หัวไปสิจ๊ะ อุ้ยไม่ตายอีกแล้ว ทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้ย เอ้า โอ้โหแจ่มจริงๆปืนกระบอกนี้ใครที่ยังไม่ได้ลองใช้นะลองไปหยิบมาใช้ซะและจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไง <laughs> โอเคถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวปืน MK2 หรือว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม CallOfDutyMobile เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับผมแต่วันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผมและผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มาทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจและชื่นใจมากๆเลยครับผมโอเคได้เวลาแล้วในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม